สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมอยู่ที่จรูญฟาร์มนะครับ ซึ่งที่ฟาร์มนี้นะครับ มีแนวทางการเลี้ยงกุ้งที่เลี้ยงแล้วมีกำไรตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าช่วง 2-3 ปีหลังสุดเนี่ยจะเป็นภาวะการที่ยากมากๆ ทั้งในเรื่องของการระบาดของโรครวมถึงต้นทุนการเลี้ยงต่างๆที่สูงขึ้น แต่ทางพี่จรูญเองนะครับ ก็มีวิธีการในการปรับนะครับ ปรับระบบการเลี้ยง รวมถึง balance ในเรื่องของการวางแผนการเลี้ยงให้มันเหมาะสมนะครับ อีกทั้งยังมีการนำนวัตกรรมนะครับ เข้ามาช่วยลดต้นทุนด้านพลังงานด้วยนะครับผม ข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราติดตามชมแล้วไปคุยกับพี่จรูญกันเลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางเจ้าของฟาร์มนะครับจรูญฟาร์มพี่จรูญทรัพย์สิรินะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งแห่งอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่จรูญมีแนวทางในการเลี้ยงกุ้งยังไงให้มีกำไรตลอดนะครับแม้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ ยากลำบากก็ตามก็ยังมีกำไรครับสวัสดีครับพี่จรูญครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอเคพี่จรูญก็คือจากที่เราได้คุยกันพี่จรูญเลี้ยงกุ้งมา30 กว่าปีละ
ใช่ครับ
ครับปัจจุบันเนี่ยพี่การเลี้ยงกุ้งของพี่จรูญเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างในจากอดีตครับผม
คือเราก็เปลี่ยนเป็นว่า ถ้าพวกช่วงไหนเราเสี่ยงเราก็อาจจะเลี้ยงน้อยลงหรืออาจจะหยุดเลี้ยงไปเลยอย่างเช่นหน้าหนาวหรืออะไรเนี่ย
อืม
เราก็จะมาเลี้ยงเอาที่ว่าโอกาสที่เราจะเลี้ยงได้แน่ๆเราถึงจะเลี้ยง
ครับ
เพราะว่า มันช่วงหลังเนี่ยมันทั้งต้นทุนทั้งโรคภัย เพิ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันแย่ลงเราก็ต้องดักจังหวะที่ว่า ให้ได้แน่ๆถึงจะเลี้ยงครับ
ครับแล้วของจรูญฟาร์มเนี่ยครับพี่ปัจจุบันเรามีระบบการเลี้ยงกุ้งแบบไหนพี่
ระบบเป็นส่วนมากจะเป็นระบบสามสะอาดหมดครับ
ครับ
คือลูกกุ้งสะอาดน้ำสะอาด แล้วก็
ลูกกุ้งสะอาดน้ำสะอาดแล้วก็การจัดการที่ดี
ใช่ครับ
ครับในส่วนของตัวระบบของเราเนี่ยเราก็คือเราเลี้ยงใช้เลี้ยงกุ้งมาอันนี้คือเราปรับเปลี่ยนมานานแค่ไหนแล้วครับพี่
คือเราคือตัวผมเองเนี่ยมันผมไม่ได้หยุดอยู่กับที่ผมพยายามสับ ไปดูงานดูอะไรก็มาสับเปลี่ยนตลอดคือเราไม่สามารถที่จะอยู่กับที่ได้เพราะว่า มันต้องปรับตัวตลอดเวลาครับ
ครับ เท่ากับว่าเราใช้ระบบเรื่องของการจัดการที่ดีแล้วก็มีการศึกษาแล้วก็ปรับตัวตลอดเวลาเพื่อจะนำมาใช้ในเรื่องของการปรับประสิทธิภาพการเลี้ยงของเราด้วย
ใช่ครับ ครับครับ
ครับโอเคละในเรื่องของตัวเนี้ยเริ่มเลยคือพี่จรูญเนี่ย ในพื้นที่ฟาร์มของเราเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนิดนึง ใช่ไหมฮะ
คือชุดคือ ผมแล้วมีทั้งหมด5ฟาร์ม แต่ฟาร์มเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงเยอะ
ครับ
เหมือนว่าเป็นฟาร์มที่ว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
คือถ้ารอบข้างมีโรคระบาดเราก็เสี่ยงที่จะไปกับเขาด้วย
ครับ
เราก็ฟาร์มนี้ก็คือ เป็นผมถึงได้ปรับมาเป็นระบบกางมุ้ง4บ่อแล้วก็
อ่า
เป็นระบบ biosecure กันนกกันอะไรเนี่ย2บ่อแต่กันนกเนี่ยอย่างชุดเนี่ย ซึ่งเป็นหัวเรื่องกันเยอะรอบเลยเป็นหัวเรื่องหมดผมก็โดนไอ้ที่ว่า ไอ้ที่ใช้เชือกขึงกันนกเนี่ยผมก็โดน2บ่อแต่4บ่อที่ว่าผมกางมุ้งเนี่ยผมยังอยู่ได้ครับ
ก็คือความต่างที่เราเลือกกางมุ้งให้ก็คือเราลดความเสี่ยงจากตัวหัวเหลืองได้
ใช่ครับ
ไวรัสหัวเหลืองได้
ครับ แต่ถ้าฝนตกเมื่อไหร่ ช่วงโรคระบาดเนี่ย มุ้งก็อาจจะช่วยไม่ได้เพราะว่า นกเนี่ยส่วนมาก ก็จะคาบกุ้งจากบ่ออื่นมา
อ่า ครับ
แล้วก็มาลงที่มุ้งฝนตกลงมามันก็จะชะ ลงไป
ครับ ก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราทำระบบ Biosecure เนี่ยเรื่องของกางมุ้งกับไม่กางก็เห็นผลชัดในเรื่องของโรคระบาดหัวเหลืองแต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็ถือว่าอาจจะ
ใช่ เสี่ยงเยอะ
ทำก็คืออาจจะกันไม่ไหวช่วยไม่ไหว
ใช่
ณตรงนั้นนะครับผมแต่ก็ถือว่า
แต่หัวเรื่องช่วงหน้าฝนเราก็ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมี
อ่า ครับของพี่จรูนเนี่ยครับผมพูดถึงเรื่องของการเตรียมบ่อก่อนว่าเรามีวิธีการเตรียมบ่อยังไงบ้างพี่
คือส่วนมากเราจะมีบ่อตกตะกอนบ่ออะไรเนี่ยเยอะพวกเราจะมาเอาน้ำมาเก็บไว้ให้น้ำใสแล้วก็ ฆ่าเอามาลงคลอรีนแล้วก็ถึงจะเอามาใส่ในบ่อเลี้ยงแล้วก็อาจจะฆ่าพาหะพาอะไรอีกทีนึงแล้วก็
อืม
ฆ่าคลอรีนอีกทีแล้วก็มาปล่อย
ก็คือตกตะกอน ลงคลอรีนแล้วก็ฆ่าก็ลงฆ่าพาหะอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ถึงเข้าเอาเข้าบ่อเลี้ยงบ่อเนี่ยเราทำความสะอาดยังไงครับบ่อเลี้ยงเราเนี่ยต้อง
บ่อ เนี่ยแต่ถ้ามีอีกฟาร์มถ้าไปเนี่ยผมจะ เนี่ยคนงานกำลังขัดบ่อเลยใช้ขัดใช้กรดเกลือได้ขัดเลี่ยมเลยคือเหมือนผ้าใหม่เลย
กด ก็คือขัดแบบผ้าใบแบบใหม่ๆเลย
ครับครับ
ก็คือเราเน้นความสะอาดเลย
ใช่ครับ
อือหือครับก็เท่ากับว่า ก่อนที่จะเลี้ยงเนี่ยขัดบ่อล้างบ่อให้สะอาดน้ำก็ต้องมีการตกตะกอนฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เช็คเชื้อเนี่ยคือเก็บตัวอย่างอะไรตามทุ่นตามผ้าใบอะไรเนี่ย คือเขาก็จะมีแผนกเนี้ยมาเก็บเอาไปตรวจเชื้อว่ามันมีเชื้อหลงอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างเงี้ย
ครับ
เราถึงจะ ก่อนที่จะนำเข้าเราเช็คเชื้อก่อนเที่ยวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เช็คในน้ำว่าจากน้ำเข้าเนี่ยมาในน้ำมีเชื้อมีอะไรไหมเราถึง
ก็คือว่ามีการตรวจต้นทางเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วลูกกุ้งเราเลือกยังไงครับเรามีหลักในการเลือกสายพันธุ์กุ้งที่มาเลี้ยงยังไงบ้างพี่
คือลูกกุ้งเราเลือก เลยว่าถ้าโซนไหนคือว่าเลี้ยงยากเราก็จะเอาที่ว่าทนโรคโตช้าหน่อยมาลง
อืม
แล้วก็ทนไหนที่ว่าเลี้ยงง่ายเราก็จะเอาพันธุ์ที่ว่าโตเร็วเอามาลง
ครับ ปล่อยแล้วไอ้ช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกกุ้งที่โตเร็วเนี่ยกับพื้นที่ที่เลี้ยงง่ายเนี่ยกับพื้นที่ที่เลี้ยงยากหน่อยกับสายพันธุ์ที่โตช้าเนี่ยความหนาแน่นมีความแตกต่างกันไหมครับที่
ก็ไม่แตกต่างครับไม่แตกต่างแต่ว่าโตช้าเนี่ยเราจะใช้เวลาเลี้ยงอาจจะยาวหน่อยหนึ่ง
อืม ปกติพี่จรูนปล่อยกุ้งความหนาแน่นเท่าไหร่พี่
ประมาณ120,000ต่อไร่ครับ
ไร่ละ120,000
ครับ
ครับ ก็โอเค ทำไมเราถึงมาใช้ลูกกุ้งที่มีสายพันธุ์ที่แบบว่าเน้นในเรื่องของความทนทานมากขึ้นนะครับพี่จรูนในสวนเนี่ย
เพราะว่า มันคือจะเกิดจากโรคระบาดเยอะเนี่ยเราถ้าเราเลี้ยงพันธุ์โตเร็วเนี่ยเราอาจจะไม่ไปถึงเส้นชัยที่เราว่าเส้นชัยหมายถึงว่า เส้นชัยที่หมายถึงว่าเราอาจ ตรงนั้นที่ตรงที่เราจะมีจุดกำไรของเราเนี่ย ถ้าโตช้าเนี่ยมันอาจจะไปถึงตรงนั้นได้แต่ถ้าโตเร็วเนี่ยมันก็เสี่ยงเยอะไงเราก็บางครั้งเราก็ต้องเอาเสี่ยงเอากำไรไว้ก่อนจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร
เราก็จะเห็นได้ว่า ในความคิดของพี่จรูนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้กุ้งที่สายพันธุ์โตเร็วหรือว่าต้องไปไล่ตามเขาว่าเฮ้ย เลี้ยงต้องกี่วันต้องกี่ตัวต้องกี่ตันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
แต่มันเราก็ต้องตามนั้นด้วยครับแต่ว่าเป็นบางฟาร์มก็ที่ว่า
ถ้าเราทำได้
ถ้าฟาร์มไหนเราทำได้เราก็เอาตัวเร็วไปลงถ้าฟาร์มไหนว่าเสี่ยงเยอะเราก็เอาตัวช้าไปช้าหน่อยไปลง
อืม ครับแล้วที่โตช้าไอ้โตเอาแบบเอาสายพันธุ์ที่มาทนแล้วก็โตช้าหน่อยเนี่ยพี่เลี้ยงแล้วเป็นไงพี่
มันเราก็
ปรับตัวยากไหมคือเขาเรียกว่าไงอะ
คือเราก็ต้องทำใจหน่อยคือถ้าเราเลี้ยงยาวหน่อย
ทำใจยากไหม
แล้วเลี้ยงเราอาจจะกำไรน้อยหน่อยแต่ว่าโอกาสเรามีสูงมันเสี่ยงน้อยกว่าโอกาสที่เราจะกำไรมันมีมากขึ้นไง
อืม ครับแล้วเลี้ยงอย่างเงี้ยอย่างเช่นสายพันธุ์ที่มาทนเนี่ยเวลาการเลี้ยงของพี่กี่เดือนแล้วโตเร็วเราเลี้ยงกี่เดือนพี่
ถ้าโตเดียวก็ประมาณ90วันถ้าโตช้าก็อาจจะไปถึง4 เดือนอย่างเงี้ย
ก็คือยืดออกไปเดือนหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วในส่วนของขนความแตกต่างก็คือเราได้จับทั้งสองสายพันธุ์
ใช่ครับ
รูปแบบ
ครับ
ถ้าโตเร็วต้นทุนเป็นยังไงพี่
ถ้าโตเร็วต้นทุนก็จะถูกลง
อืม
คือค่าเอาเนี่ยมันมีมันก็เถื่อก็ ถ้าโตช้าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นไง
อืมกำไรก็จะลดลงหน่อยนึง
ลดลงหน่อยครับ
แต่สุดท้ายคือจับได้เข้าเป้า
ครับ
เป้าหมายของเราคือให้ขอให้จับกุ้งได้
ได้กำไรครับตรงนั้น
ก็เท่ากับว่าพิสูจน์ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเอา2-3 ปีหลังสุดเนี่ย
ตอนของปีนี้ยากสุด
อืม
ยากสุดแต่เราก็ประคองตัวว่าเอากำไรน้อยหน่อยแต่ว่า ถึงจะ มันเสี่ยงหน่อยแต่เราก็เอากำไรน้อยหน่อย
อืมก็ถือว่า2-3 ปีเนี่ยยากที่สุดละแต่ก็ยังมีกำไร
ยากครับ ครับแต่เราก็แต่ที่มีกำไรหรืออะไรนะเรา
เก็บเรื่อย
มันอยู่ที่การปรับตัวของเราด้วยคือเราก็อาจจะพยายามลดต้นทุนตรงไหนแล้วลดได้ลด อย่างที่ว่าเราก็เรื่องพลังงานเนี่ยเราก็เอาโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้เพื่อ
ๆอืม
เพราะว่า ส่วนไอ้พลังงานเนี่ยเป็นต้นทุนหลักๆของต้นทุนเลย
รองจากอาหารก็คือ
อาหารลูกกุ้งแร่ธาตุเนี่ย
พลังงานนี่รองมาเลย
ครับ
ครับพี่จรูนตรงนี้เพราะนี่คือเหตุผลที่เราเอาพลังงานลดต้นทุนพลังงานนี่คือที่เราเอามาเข้าโครงการ
ใช่
Smart Farmer
ใช่ครับ
ของพี่นี่คือเราทำอะไรบ้างพี่
ไอ้ คือ
ที่เอามาใช้ลดต้นทุนพลังงานในฟาร์มเล่าให้ฟังหน่อย
เราก็เอามา ตอนนี้ที่เราทำ กำลังจะทำอยู่คือเราจะเอามาทำทั้งว่าระบบดูดน้ำแล้วว่าตีเครื่องให้ออกหรือเครื่องให้อากาศตีเครื่องใบตีทุกอย่างเรา จะทำหมดเพราะว่า คือไอ้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เราไม่ต้องซื้อเป็นพลังงานที่สะอาด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช้มีวันหมด
ครับก็คือใช้วิ่งไปหมดแต่ว่าใช้ได้12ชั่วโมงนะ
ใช่ใช่
<laughs> ต่อวันแต่ว่าใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าดวงอาทิตย์มันจะระเบิดไป
อ่า ใช้เรื่อย ครับครับ
<laughs> โอเคก็เท่ากับว่าพี่จรูนเนี่ยเราได้เลือกเรื่องของตัวโซลาร์เซลล์ เอามาปรับใช้ในฟาร์มตรงปัจจุบันโซลาร์เซลล์เนี่ยเรื่องของตัวประสิทธิภาพในการใช้แล้วก็เรื่องของตัวสเกลเราใช้ปริมาณเราใช้เท่าไหร่พี่ในฟาร์มนี้เราใช้ปริมาณทั้งหมดเท่าไหร่
ครับครับ ตอนนี้เราตอนนี้ฟาร์มเนี่ยผมใช้อยู่แค่2ตัวแต่ตอนนี้กำลังทำติดตั้งเนี่ยตรงเนี้ยเราจะใช้ประมาณ40กิโลวัตต์
40 กิโลวัตต์
4วัตต์คือเราจะ เอาจำเข้าเมนกลางเลยจะไปใช้ตรงไหนก็ได้ดูดน้ำหรือว่าใบตีปั๊มลมอะไรใช้ได้หมด
ไม่ได้เพียงแค่ว่าเอาไว้ใช้ตีน้ำอย่างเดียว
แล้วก็มาใช้ในบ้านได้ด้วย
เท่ากับว่าที่มาเนี่ย40 กิโลวัตต์เนี่ย เข้าจำเข้าเมนกลางเพื่อจะจ่ายไฟ
ใช่ครับ
เป็นไฟบ้านก็ได้ในช่วงที่พักบ่อ
ใช่ ครับ
แล้วถ้าเป็นช่วงเลี้ยงกุ้งตีน้ำ
ครับ
ดูดเลน
ครับได้หมด
แล้ว ทำได้หมดเลยเท่ากับว่าเราลดตรงนี้ลงไปในช่วงกลางวัน
ครับ ครับ
แล้วเราใช้ออกมาเนี่ยผลของเราเป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่เราได้ลองใช้ดู
ถ้าที่ใช้มาเนี่ย ถ้าประมาณ20กิโลวัตต์เนี่ยอย่างฟาร์มที่กำลังจะลงติดตั้งอยู่เนี่ย คือถ้า20กิโลวัตต์เนี่ยมันจะประหยัดต้นทุนไปเดือนละ20,000 บาท 20,000 บาท
ต่อ ค่าไฟ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือนประหยัดไป20,000 บาทแต่ต้นทุนของบ้านไอ้อย่างชุดเนี้ย ก็ตกประมาณสี่เกือบประมาณเกือบสี่แต่ว่า400,000 บาท 400,000 บาทนี่คือเรียบร้อยหมด
2 2 24ก็เท่ากับว่าปีหนึ่งเราประหยัดได้ 240,000 ครับกลมๆ
ครับ ครับ
400,000 กว่าบาท
อ่า
ต้นทุนในการติดตั้งตอน
ครับ
ช่วงวันที่ติดตั้งณเวลานั้น 400,000 กว่าบาทเท่ากับว่า2ปีคืนทุน
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ครับอันนั้นคือณวันนั้นกี่ปีพี่ที่ลองใช้ดู
ครับ คือเราชุดนี้พวกเราเพิ่งจะเริ่มติดตั้งแต่ที่เราไปดูของพวกเราที่เราทำกันมาเนี่ยมันประหยัดได้จริง
ครับก็นับไปเลยนะครับ2ปีคืนทุน
ครับ
ตรงนี้คือหลังจากนั้นก็คือ
กำไร
กำไรก็คือว่าเอามาลดในส่วนของตัวต้นทุนการเลี้ยงของเราได้เยอะเลย
ครับครับ
ครับผมตรงนี้ก็คือใช้แล้วรู้สึกพอใจ
พอใจครับเพราะผมใช้มา ถ้าผมใช้ชุดเล็กอ่ะที่เป็นของ โครงการของประมงชายฝั่งเอามาให้ผมดูแล้วก็ผมก็ได้ทดลองมา4-5 ปีแล้วคือว่าผมเอามาใช้เนี่ยกลางวันเนี่ยผมไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยครับ ใช้แต่พลังงานโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย
อืม
คือประหยัดแบตได้วันหนึ่ง7-8 ชั่วโมงเดือนถ้าชุดเล็กนะก็ประมาณ เดือนชุดเล็กเนี่ยก็ประมาณเดือนละสองตัวเดียวก็ประหยัดไปได้2,000 บาท
ครับ ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับพี่
ครับ
ในส่วนของตัวอันนี้คือในส่วนของตัวการประหยัดพลังงานละที่เราเอามาปรับใช้
ครับ ใช่ครับ
ลดต้นทุนทำให้เรามีกำไร
ครับ
ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคในเรื่องของการจัดการในการเลี้ยงเป็นไงบ้างครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยในการเลี้ยงกุ้งนอกเหนือจากนี้
การ
ที่เรามีการปรับตัวว่าจัดการในการเลี้ยงระหว่างเลี้ยงยังไงเรื่องของ ต้องมีการใส่ใจอะไรบ้าง
คือเราต้องละเอียดกว่าเก่าเยอะเพราะว่าช่วง2-3
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะต้อง พวกเน้นพวกจุลินทรีย์พวกอะไร เยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะอย่างอากาศก็ร้อนขึ้นเงี้ย เราอาจจะถ้าเป็นไปได้เราก็คงควรจะลดการเสี่ยงโดยการลงให้บางลง
ครับ ก็คือลงให้บางลง
อ่าใช่
และใช้จุลินทรีย์ในการช่วยแล้วก็ดูเรื่องของการคุมเรื่องของการให้อาหารด้วย
ใช่ใช่ครับ
อย่าให้มากเกินไป
ใช่ คือต้น คือแรกๆเราก็เมื่อก่อนเราเลี้ยงก็คือให้กินอะไรก็ให้กินไปเลยแต่เดี๋ยวนี้ช่วง40
อ่า
วันนี้เราจะเบรกตลอดเลย
ครับ
ไป40 วันแล้วเราจึงจะเริ่มปล่อย
ก็คือ40วันแรกกดเอาไว้ก่อน
กดไว้ก่อน
ครับว่าอย่าเพิ่งเยอะอย่าเพิ่งกินเยอะ
ครับ
ก็คือให้กินแค่นี้ก่อนนะแต่ถ้ารอดเยอะแล้วแข็งแรงเนี่ยค่อยมาว่ากัน
ครับ ครับ
ก็คือไปเลย
ไปเลยครับ
โอเค
แล้วเราก็จะถ่ายน้ำมากขึ้นอะไรเงี้ยลงจุลินทรีย์มากขึ้นเงี้ย
แล้วเรื่องของความเสี่ยงในการถ่ายน้ำเนี่ยเท่ากับว่าในช่วงที่หัวเหลืองหรือไวรัสระบาดเนี่ยเราก็ต้องปิดระบบฟาร์มตัวเองเราก็ต้องใช้น้ำวนใน
ใช้น้ำในฟาร์มเราอะ
ครับ ตรงนี้ก็คือต้องมีความ safety ตรงนี้นิดนึง
ครับครับ
ครับอีกอันนึงครับพี่จรูนในเรื่องของตัวเป้าหมายการเลี้ยงถ้าเป็นพวกชุดที่โตเร็วก็30วัน แล้วถ้าเป็นชุดที่ทนเล่นทนก็ประมาณ40วันตรงเนี้ย เป้าหมายเราเลี้ยงเนี่ยเราจับยังไงพี่เราจับทยอยจับหรือว่าคว่ำบ่อทีเดียวเลย
ไม่คือถ้าเราเลี้ยงเราดูว่า ถ้ากุ้งมันเลี้ยงไปแล้วมันเริ่มดื้อไม่โต
อืม
เราก็อาจจะต้องใช้โง่
ดัก
ทยอยดักออก
ครับ
คือดักเราออกแล้วว่าเราถ้าดักเราดักออกพอเริ่มมันไปได้เราก็ปล่อยไปเรื่อย
อืม
เราอาจจะปล่อยที่เราทำอยู่ก็อาจจะไปถึงหน้าสองหน้าสาม
หน้าสองหน้าสามเลย
หน้าสองเนี่ยถ้าเราขยันดักหน่อยมันก็ไปถึงหน้าสองได้
ก็เท่ากับว่าเราก็ดักขายเพื่อจะลดความหนาแน่นมันเรื่อยๆ
ฟาบหนาแน่นครับ
ครับแล้วเรื่องของความเสียหายหรือว่าโรคอะไรต่างๆมีไหมพี่
คือเนี่ยปัญหา2-3 ปีนี่คือโรคขี้ขาวเรามาเยอะไงเรา
อืม
คือเราก็การที่เราเอาโง่ดักออกอะเมื่อก่อนเราใช้ เขาเรียกเอาอวนไปพาเชียนออกนั่นตรงนั้นมันเสี่ยงเยอะเราไม่เอาแล้วเราก็เอาใช้โง่ดักคนคือใช้อาจจะใช้คนแค่ลงน้ำแค่คนเดียวเมื่อก่อนเราใช้ลงน้ำ5 คน6 คนเนี่ย มันเสี่ยงเยอะเราก็เอาไอ้โง่ดักออกดีกว่า
เท่ากับว่าไอ้โง่ดักเนี่ยก็คือช่วยลดความเสียหายตรงนี้ได้ในเรื่องของขี้ขาว
ครับ ที่
ลดเบาลง
แล้วคนคือไม่คนเราไม่รู้ว่าคนที่เราเอามาเนี่ยไปทำอะไรมามั่งอะไรหรือติดเสื้อผ้าอะไรมามั่งหรือติดอวนมามั่งเนี่ยแต่ถ้าไอ้โง่ของเราเนี่ยเราใช้คนน้อย
ครับ
โอกาสเสี่ยงมันน้อย
ครับเท่ากับว่าเราก็ เป้าหมายในการเลี้ยงกุ้งของพี่ก็คือไซส์จับที่ไซส์30ตัวลงไปถึงขึ้นไปถึง20ตัว
ใช่ครับ
ตรงนี้คือไม่ต่ำกว่านี้ละ
ครับ
ถือว่าใหญ่นะ
ถ้าเราผ่านขี้เข่าไปได้
ครับ โอเคโอเคพี่จรูนถามอีกนิดนึง ในความเห็นพี่เนี่ยเลี้ยงกุ้งมา30กว่าปี หน้าไหนเลี้ยงหน้าร้อนเลี้ยงกุ้งเป็นไงหน้าฝนเลี้ยงยังไงหน้าหนาวเลี้ยงเป็นไงพี่ในประสบการณ์พี่เล่าให้ฟังหน่อย
คือ ช่วง2-3 ปีนั้นมาเนี่ยผมหน้าหนาวผมหยุดหมดเลยผมไม่เลี้ยงเลย
อืม
ผมจะไปเลี้ยงหน้าร้อนกับหน้าฝน
ครับ
คือหน้าร้อนก็เลี้ยงยากหน่อยหนึ่งแต่ว่าหน้าฝนนะเลี้ยงค่อนข้างจะ รู้การที่เลี้ยงง่ายสุดคือหน้าฝนนะครับ
หน้าร้อนต้องระวังอะไร
ก็นี่แหละน้ำมันโอกาส น้ำมันจะ drop ง่ายความ อุณหภูมิมันร้อนใช่ไหม
อืม
มันร้อนแพลงก์ตอนมัน drop ง่ายแล้วน้ำเปลี่ยนพอน้ำเปลี่ยนมาพอน้ำเปลี่ยนปุ๊บขี้ขาวก็จะมาเลย
อ่า ครับก็เท่ากับว่าหน้าร้อนต้องระวังเรื่องน้ำ drop แพลงก์ตอน drop ง่าย
อ่า ค่ะ
ที่สำคัญคือควรลดความหนาแน่นลง
ใช่
หน้าฝนเลี้ยงง่ายสุดแต่ราคากุ้งก็ถูกสุด
ครับ ถูกสุดครับ
ทำยังไงพี่
มันก็ต้องเลี้ยงครับเพราะว่า คนคืออาชีพเลี้ยงกุ้งอ่ะยังไงหน้าฝนก็ต้องเลี้ยง
ครับ
ถูกก็ต้องเลี้ยงกำไรถึงมันหน้านั้นที่หน้าเลี้ยงที่สุดแล้วมันก็เลือกไม่ได้หรอกครับ
ครับแล้วหน้าหนาวเสี่ยงอะไรบ้างถึงไม่เอาเลย
คือโตคือก็โตช้าโรคหัวเหลือง จะมาช่วงหน้าหนาว
ครับตัวช้าแล้วก็หัวเหลืองมาหน้าหนาว
ใช่
คิดคำนวณแล้วจากประสบการณ์ที่เคยทำมาคิดคำนวณอะไรต่างๆคิดว่าไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
เลิกไม่ได้เลิกคือเลิกเลี้ยงช่วงหน้าหนาวพักบ่อไปเลย
คือ พักบ่อไปเลยตากบ่อไปเลยบางคนเคยมาคุยกับผมว่า พี่หน้าหนาวพี่จะเลี้ยงเลยพี่จะเอากำไรตรงหน้าไปเที่ยวหรือไปไหนให้ไปเถอะหน้าหนาวหยุดไปเลยแล้วก็เอาตรงที่ว่าเราจะขาดทุนสัก3 แสน 4 แสนหรือล้านเนี่ยเอาไปเที่ยวให้สบายไปเลย
อืม
ไม่ต้องมานั่งเคร่งเครียดตรงนั้น
อืม
คือโอกาสขาดทุนมันสูงไง
เอาเงินที่เราจะขาดทุนในการเลี้ยงอ่ะไปเที่ยวดีกว่า
ใช่
นะครับข้อคิดดีมาก <laughs> โอเคพี่จรูนสุดท้ายละพี่จรูนมีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องของให้กับเพื่อนร่วมอาชีพเลี้ยงกุ้งในการที่เป็นกำลังใจให้การเลี้ยงกุ้งเนี่ยของเราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้บ้างพี่ตรงนี้ครับ
คือมันก็ต้องช่วยกันช่วงโรคระบาดนะถ้าเป็นไปได้เรา ควรจะพร้อมใจกันหยุดสักระยะหนึ่งให้เพื่อให้โรคมันตัดตอนโรคเนี่ยเราก็จะเลี้ยงง่ายขึ้น แล้วก็มีอะไรก็ คุยกัน
อืม
คือ ไอ้เรื่องโรคระบาดเรื่องอะไรเนี่ยคุยใครเป็นอะไรก็คุยกันว่า
อืม
เราเป็นนะข้างข้างบ้านเขาจะได้รู้ว่าเออเราเป็นเราก็จะ
ระวัง
ระวังป้องกัน
จะได้ ไม่ต้องกลัวเสียหน้ากัน
อ่า
พวกกันทั้งนั้นแหมไม่พูดก็เห็นอยู่
คือก็ช่วงหลังเนี่ยขอให้เลี้ยงก็เป็นไปได้ก็ลดการเสี่ยงคือเลี้ยงให้บางลงหน่อยนึง
ครับก็เลี้ยงให้บางลงหน่อยเพียงแต่ว่าบางลงไม่ได้แปลว่าผลผลิตจะลดลงแต่ว่าคุณทำกุ้งได้ไซส์ใหญ่ขึ้นอัตรารอดขึ้นน่ะก็ได้
ตังอาจจะได้มากกว่านั้นนะ
ใช่ไหมอันเนี้ยสำคัญนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลแล้วก็ข้อคิดดีๆจากทางพี่จรูนนะครับผมก็สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่จรูนนะครับจรูนทรัพย์สิริแห่งจรูญฟาร์มนะครับที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็พี่เท่าที่ผมทราบมาพี่จรูนก็ถือว่าให้คำปรึกษาเพื่อนๆเกษตรกรด้วยในการเลี้ยงกุ้งด้วยก็คือถ้าใครสนใจก็สามารถปรึกษาพี่จรูนได้นะครับผมพี่จรูนยินดีให้คำปรึกษานะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่จรูนมากๆครับสำหรับข้อมูลขอบคุณครับพี่
นะครับ ครับ ขอบคุณครับ